สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาสอนโหลดเกม Attack on Titan Mobile แต่มันไม่ใช่ออนไลน์นะ นี่ ออส Mobile อ่ะ มาก่อนอื่นเลยก็เข้าไป อือหือ อุ้ยอุ้ย กดผิดกดผิด อืม หรือว่าเกม Attack on Titan แล้วก็ M O Mobile มันไม่มี Mobile นะ ก็เดี๋ยวผมขอตัดตอนไปที่พิมพ์เสร็จเลย นี่นะ แล้วก็เข้าไปที่นี่ เอ้ย ผิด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 
ดาว
เหมือนเดิมอ่ะ อืม เดี๋ยวผมทำให้ดู
ขอร้องลาอย่าเป็นซอสแมนนะ อย่าเชียวนะ อะไรเนี่ยซอสแมนอีกแล้ว ลองไปตี
นะครับผมนะผมบอกแล้วว่าเขาเพิ่งทำมา ยังไม่ถึงเดือนเลย
นี่เข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้ ให้เลื่อน กดไปดาวน์โหลด now ตรงนี้กด กดตรงนี้ กด นี่คือเวอร์ชันล่าสุด กดไป แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ พอกดดาวน์โหลดเสร็จ รอมัน รอมันไป รอรอรอมันไป โอเค โอเค พอดาวน์โหลดดาวน์โหลดเสร็จ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ กดเข้าไป แล้วผมจะเล่นให้เป็นตัวอย่าง แบบนี้ ผมเป็นตัวเอเดนเพราะผมไม่มีตังค์ซื้อไปซื้อของหมด ดูนะ ผมอยากเป็นตัวรีไวมากๆ